เรามาทำความรู้จักภูพระบาทมรดกโลกแหล่งที่ แปด ของไทย หลังจากรอมานานถึง ยี่สิบ ปี สวัสดีครับ ข่าวฮิตสังคมออนไลน์โดยร้านมายอง
ร้านมายองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครัน เป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องมือช่างและอุปกรณ์ไฟฟ้า เป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันทั้งในบ้านและโรงงานอุตสาหกรรม เป็นศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ห้องน้ำประปาปั๊มน้ำ จำหน่ายเตาแก๊สและเครื่องครัวครบวงจร เป็นศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอที gadget เครื่องเสียงและลำโพง เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าราคาถูกแบบครบวงจร ในเขตระยองพัทยาชลบุรี ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย
คณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบหก ที่กรุงนิวเดลี สาธารณรัฐอินเดียนะครับ ให้การรับรองอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานีเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ขององค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกนั่นเองครับ ชื่อภูพระบาทนั้นเป็นประจักษ์พยานแห่งวัฒนธรรมสีมาสมัยทวารวดีนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมหลังจากที่ประเทศไทยได้ยื่นขอขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ โดยภูพระบาทนั้นถือเป็นมรดกแห่งแหล่งที่ แปด และเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแหล่งที่ ห้า ของประเทศไทย โดยอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนั้นตั้งอยู่บนภูเขาที่ชื่อว่าภูพระบาทครับ อยู่ในเขตเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาภูพาน และเป็นเทือกเขาหินทรายอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดอุดรธานีครับ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ยปานกลางอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ เมตร สภาพโดยทั่วไปนั้นเป็นป่าโปร่ง มีพืชพันธุ์ธรรมชาติประเภทไม้เนื้อแข็งขึ้นปกคลุม จากการสำรวจทางโบราณคดีที่ผ่านมาพบว่าภูพระบาทแห่งนี้ปรากฏร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์กำหนดอายุราวๆ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ปีมาแล้วนะครับ ดังตัวอย่างการค้นพบภาพเขียนสีอยู่มากกว่า ห้าสิบสี่ แห่งทีเดียวนะครับ บนภูเขาลูกนี้ ภาพเขียนสีที่พบบนภูพระบาทนั้นมีทั้งแบบเขียนด้วยสีเดียว หรือสีแดงและหลายสีคือสีแดงขาวเหลือง ตัวภาพนั้นแบ่งได้สองประเภทนะครับ เป็นภาพคนสัตว์พืชสิ่งของ และภาพที่เป็นนามธรรมได้แก่ภาพสัญลักษณ์ลายเลขาคณิต และสี ซึ่งนำมาใช้เขียนนั้นสันนิษฐานว่าเป็นสีที่ได้จากวัตถุดิบธรรมชาติ อย่างเช่น ดินเทศ แร่แฮมาไทต์ โดยอาจนำสีเหล่านี้ไปผสมกับของเหลวที่มีคุณสมบัติเป็นกาว อย่างเช่นยางไม้แล้วจึงนำมาเขียนเพื่อให้สีติดกับเพิงหินทนนานครับ พื้นที่บนภูพระบาทนั้นเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสอง หรือ สิบหก นะครับ ราวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วมานั้น ได้รับวัฒนธรรมทวารวดีที่แพร่มาจากภาคกลางของประเทศไทย พร้อมกับคติความเชื่อทางพุทธศาสนา ทำให้เกิดการสิ่งก่อสร้างต่างๆ เนื่องในพุทธศาสนาเกิดขึ้นนะครับ ได้แก่การตกแต่งหรือการดัดแปลงเพิงหินให้เป็นศาสนสถาน โดยมีรูปแบบการติดตั้งใบเสมาหินทรายรอบเอาไว้ ต่อมาราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้า อิทธิพลศิลปกรรมแบบเขมรแพร่หลายอยู่ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ก็ได้เข้ามามีบทบาทในแถบนี้ ที่ถ้ำพระมีการตกแต่งสกัดหินเป็นรูปพระโพธิสัตว์ และรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบเขมรที่วัดพุทธบาทบัวบานนะครับ ที่วัดโนนศิลาอาสน์ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับภูพระบาท มีการสลักลวดลายบนใบเสมาหิน เป็นเรื่องพุทธประวัติและชาดก ซึ่งลวดลายตามรูปแบบศิลปกรรมแบบเขมร จากนั้นช่วงสมัยธราวดี และเขมรผ่านไปในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง วัฒนธรรมล้านช้างก็ได้แพร่เข้ามาที่ภูพระบาทนะครับ พบหลักฐานเป็นพระพุทธรูปเช่น พระพุทธรูปที่ถ้ำพระเลี่ยง ส่วนสถาปัตยกรรมพบหลักฐานที่เป็นวัดลูกเขย ซึ่งร่องรอยโบราณคดีเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงสังคมมนุษย์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี กรมศิลปากรนั้นได้ดำเนินการขอใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติขนาด สามพันสี่ร้อยสามสิบ ไร่จากกรมป่าไม้ โดยประกาศขึ้นทะเบียนเขตโบราณสถานไว้ในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ เก้าสิบแปด นะครับ จากนั้นจึงพัฒนาเป็นแหล่งโบราณสถานจนเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ในที่สุด และจะมีพิธีเปิดอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ โดยพระบาทสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์และก็แชร์โพสต์ให้นี้ให้ด้วยนะครับ จะดีใจมากๆเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ